เข้าแอป BAAC Mobile ธกส ไม่ได้ ระบบแจ้งเตือนว่าอาจมีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยต่อข้อมูลของท่าน กรุณาปิดโหมดนักพัฒนาก่อนใช้งาน BAAC Mobile มีวิธีแก้ง่ายๆ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีแก้ไขนะครับ เมื่อเราเข้าแอป BAAC Mobile ไอคอนใหม่ธกส ไม่ได้นะครับ ระบบแจ้งเตือนอาจมีความเสี่ยงและไม่ปลอดภัยตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแอปจาก A Mobile Plus เป็น BAAC Mobile นะครับ หลายคนมักจะเจอปัญหาแบบนี้หลายคนเลยนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาแก้ไขว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปปิดโหมดนักพัฒนาในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ โหมดนักพัฒนาคืออะไร เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกันก่อนว่า โหมดนักพัฒนาหรือโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ โทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะเรียกเมนูไม่เหมือนกันนะครับ แต่ความหมายเดียวกันนะครับ โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ คือโหมดที่เอาไว้สำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ หรือบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ต้องการแก้ไขโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของตัวเองนะครับ การตั้งค่าหรือเปิดใช้งานสมาร์ทโฟน ฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีความซับซ้อนที่ยกระดับไปอีกขั้นกว่าขั้นปกตินะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ จะไม่ใช่ฟีเจอร์ใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างเช่น เอาไว้สำหรับเอ่อเร่ง ซี พี ยู ให้มันแรงขึ้นนะครับ หรือหาจุดบกพร่อง ยู เอส บี Debug นะครับ เหมาะสำหรับโปรแกรมเมอร์หรือผู้พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์เอาไว้นะครับ เราจะไม่สามารถเปิดแอปธนาคารได้นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือนเหมือนรูปภาพนี่เลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมธนาคารถึงไม่อนุญาตให้เปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มันสามารถเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์ของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเข้าถึงแอปธนาคารได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ธนาคารก็เลยให้ปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ในขณะที่เราเปิดแอปธนาคารนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการเปิดและปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันไม่ใช่โหมดปกติในโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ผมจะเริ่มวิธีการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ หาเมนูเกี่ยวกับโทรศัพท์ เมนูมันจะอยู่ตรงท้ายๆหน่อยนะครับ กดตรงที่เวอร์ชัน กดย้ำๆตรงหมายเลขบิลนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ครั้ง กรอกรหัสผ่านนะครับ เพื่อยืนยันการเปิดโหมดนักพัฒนานะครับ จากนั้นโหมดนักพัฒนาก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์เอาไว้นะครับ เมื่อเรามาเปิดแอป BAAC Mobile ธกส ไอคอนใหม่นะครับ ระบบมันจะแจ้งว่าอาจมีความเสี่ยงไม่ปลอดภัยต่อข้อมูลของท่าน กรุณาปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนใช้งาน BAAC Mobile ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ วิธีการปิดโหมดนักพัฒนาหรือโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ กดตรงที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ โทรศัพท์บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จะไม่มีกดตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้หาโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ในเมนูการตั้งค่านะครับ ถ้าเราเปิดเอาไว้โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราก็จะเห็นเองนะครับ เมื่อเราเห็นโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เราเข้าไปปิดได้เลยนะครับ เมื่อเราปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเข้าแอป BAAC Mobile ธกสไอคอนใหม่ได้ตามปกตินะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจว่าโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์จะอยู่ภายใต้เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆหาโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไม่เจอนะครับ นั่นหมายความว่าโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของเพื่อนๆถูกปิดเอาไว้นะครับ เพราะตอนที่เพื่อนๆซื้อโทรศัพท์มาโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์มันก็จะถูกปิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเปิดโหมดนักพัฒนาหรือนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็สามารถเปิดได้นะครับ ให้ดูคลิปข้างต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมได้อธิบายไว้นะครับสำหรับในคลิปนี้ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายนะครับ จาก Cyber Channel ของเรานะครับ สวัสดีครับ